สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้นะคะเหมียวจะมาแชร์เทคนิคจากประสบการณ์โดยตรง 5 เทคนิคนะคะ มือใหม่เทรดหุ้นยังไง ไม่ให้เสียเปรียบค่ะสำหรับเทคนิคส่วนตัวของเหมียวแล้วนะคะ ไม่ให้เสียเปรียบยังไงก็คือว่าเข้าในแต่ละรอบนะคะ ฉันต้องได้ทุนกลับคืนมา แล้วก็ได้กำไรกลับคืนมาด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับกำไรในแต่ละรอบจะมากจะน้อยก็แล้วแต่เทคนิคการวางแผนของแต่ละรอบที่จะเข้าด้วยนะคะ ว่าในแต่ละรอบเนี่ยเราจำกัดความเสี่ยงอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เข้าได้แล้วเส้นกั้นความโลภขึ้นเนี่ยเรามีวินัยมากน้อยแค่ไหนที่จะทยอย take profit เอากำไรจริงกลับคืนเข้ามาในพอร์ต และเทคนิคข้อแรกของเหมียวก็คือเงินเย็นรอได้นะคะ หลายๆคนที่เป็นมือใหม่เข้ามาในตลาดหุ้นแรกๆนะคะ ก็บอกกับตัวเองแหละว่าเงินที่ฉันจะนำมาลงทุนในตลาดหุ้นจะฝากเข้าไปในพอร์ตเนี่ยคือเงินเย็นนะ เงินเย็นจริงๆนะ ซึ่งนะคะเหมียวมีข้อพิสูจน์สำหรับมือใหม่ทุกๆคนว่าเงินเย็นที่เรานำไปลงทุนอ่ะมันใช่เงินเย็นที่รอได้จริงๆหรือเปล่านะคะ อันนี้ทดสอบมากับตัวเองเลยนะคะ ตอนที่เข้ามาในตลาดหุ้นแรกๆเนี่ย ตอนนั้นนะคะก็ฝากเข้าไปแบบหลักพันหลักหมื่นนั่นแหละ คิดว่านะคะเงินในก้อนเนี้ยถือว่าเป็นเงินเย็นแหละ เพราะตามทฤษฎีเขาก็บอกมาว่าเงินที่นำไปลงทุนอ่ะมันต้องเป็นเงินเย็นจริงๆ พอเทรดหุ้นไปสักระยะนะคะ มีได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างนะคะ และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็หาเงินมาได้ครบแล้ว แต่ว่าขาดอีกก้อนหนึ่งค่ะทุกคน สมมุติว่าในพอร์ตเราเนี่ยมีอยู่ 10,000 บาทใช่ไหมคะ แล้วตอนเนี้ยเราขาดเงินอีก 10,000 บาทเนี่ยไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้วนะคะ หยิบยืมก็แล้วนะคะ บัตรเครดิตก็แล้ว บัตรกดเงินสดก็แล้ว นู่นนี่นั่นหมดแล้ว มันขาดอยู่ 10,000 อ่ะเนี่ยแหละมันถึงคราวจำเป็นนะคะ ที่จะพิสูจน์ได้ว่าเงินเย็นที่เรานำไปลงทุนที่เราฝากไว้บนบัญชีหุ้นเนี่ยมันเป็นเงินเย็นจริงๆหรือเปล่านะคะเนี่ยแหละเป็นบทพิสูจน์ข้อนึงนะคะ และบทพิสูจน์อีกข้อนึงว่าเงินเย็นที่เรานำไปลงทุนเนี่ยเย็นพอรอได้หรือเปล่าก็คือ เวลาเราซื้อหุ้นแต่ละตัวเนี่ยหรือว่าลงทุนในแต่ละตัวเนี่ยเราก็คิดแหละว่าตัวเนี้ยฉันจะเก็งกำไรนะ ตัวเนี้ยฉันจะ ถือยาวกินปันผลนะ แต่นั่นแหละค่ะ พอถึงเวลานะคะ ตลาดหุ้นไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ตลาดโดนเทลงมาเยอะๆ พอติดลบไป 20% 30% รอไม่ได้ค่ะ ทนไม่ได้นะคะ บางครั้งตลาดหุ้นมันก็เล่นกับจิตวิทยาของคนเราค่ะ เวลาเจ้ามือหรือว่ารายใหญ่ๆ เขาจะกินเงินรายย่อยอ่ะ เขาก็อาจจะเล่นกับจิตวิทยากับรายย่อยนะคะ ตอนแรกนะคะ ลงมาประมาณ 5% เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ปรับตัวขึ้นลงมา 10% เฮ้ย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวราคาหุ้นก็ปรับตัวขึ้น แต่ที่ไหนได้ โอ้โห ลงมาแบบถล่มทลายเลยนะคะ มันก็เลยทำให้ มือใหม่อย่างเราเนี่ยเสียเปรียบนะคะ เทขายออกไป เทขายของถูกให้กับเจ้ามือไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันเนี้ยมันก็ทำให้เราเสียเปรียบถ้าเงินที่เรานำมาลงทุนอะเย็นไม่พอแล้วก็รอไม่ได้ หรือเราไม่มีวินัยในการที่จะ cut loss นะคะ ตามทฤษฎีนะคะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าถ้าเข้าผิดทางให้ตั้งจุด stop loss หรือ cut loss เอาไว้สำหรับสายเก็งกำไรค่ะ มันก็จะเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าเงินที่เรานำมาลงทุนอ่ะเย็นพอและรอได้หรือเปล่า รอในช่วงจังหวะที่นะคะหุ้นเนี่ยโดนทุบโดนเทลงมาเยอะๆ volume ไม่มีแล้วไม่มีใครสนใจแล้วเนี่ยรออดทนรอให้เขากลับตัวขึ้นมาได้หรือเปล่า ในระหว่างเนี่ยกินปันผลไว้รอนะคะ แต่ข้อนี้นะมันก็จะไปพ่วงกับข้อที่ 2 ค่ะ ว่าจะต้องกำหนดสเปคหุ้นนะคะ เลือกหุ้นให้ตรงตามสไตล์การลงทุนของตัวเองนะคะ เลือกให้เหมาะกับตัวเองค่ะทุกคน ซึ่งก่อนหน้านั้นที่เหมียวเข้ามาในตลาดหุ้นแรกๆเนี่ยเหมียวชอบไปเทรดหุ้นแบบหุ้นปั่น หุ้นกระแส หุ้นวิ่งแรงแซงแบบแซงทะลุทะลวงอะ่ะ คือแบบชอบแบบนี้นะตอนแรกๆนะ และทีนี้นะคะ มันมีแต่ว่าวิ่งไล่ตามวิ่งไล่ตามไปเรื่อยๆนะคะ1ไม่ติดดอย 2 ก็ขาดทุน cut loss ไปอะไรแบบเนี้ย มีแต่ cut loss cut loss cut loss ทุนก็หายกำไรก็ไม่มีไงทุกคน เพราะว่าแรกๆเราเป็นมือใหม่อะเราดูกราฟไม่เก่ง เราดูvolume ไม่เป็นใช้ indicator ไม่ถนัดแบบเนี้ย พอเราไปวิ่งตามหุ้นแบบหุ้นปั่นหุ้นกระแสหุ้นวิ่ง ซิ่งแรงแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราอ่ะมีแต่เสียกับเสียแล้วก็เสียเปรียบเจ้ามือไปโดยปริยายนะคะ ฉะนั้นนะคะเหมียวก็เลยถอยมาตั้งสติใหม่ว่าไม่ได้แล้ว ฉันต้องกำหนดสเปคหุ้นเอาไว้ ล็อกสเปคหุ้นเอาไว้เลย แล้วก็เลือกหุ้นให้ตรงกับสไตล์ของตัวเอง ความถนัดของตัวเองนะว่าทุนของฉันมีอยู่เท่านี้ สไตล์ของฉันเนี่ยเป็นแบบนี้นะ เหมาะกับหุ้นแบบไหนแบบไหนอะไรแบบเนี้ย บางคนนะคะเขาก็ถนัดดูทรงกราฟเก่งนะคะ ใช้ indicator เก่งแบบเนี้ยเขาก็อาจจะถนัดกับการ day trade การเก็งกำไรแบบระยะสั้นๆ แบบเนี้ย หรือบางคนนะคะเขาก็ไม่ถนัดกับหุ้นแบบนั้น อย่างเหมียวอ่ะ เหมียวก็ไม่ถนัดกับหุ้นแบบนั้นนะคะเหมียวก็จะถนัดกับหุ้นที่แบบ หุ้นที่ไม่ใช่หุ้น growth อ่ะ เป็นหุ้นที่แบบเติบโตแล้ว หุ้นที่แบบมีพื้นฐานดี หุ้นมีปันผลแบบเนี้ยเหมียวมองว่ามัน save เงินทุนของเหมียวได้ดีกว่า เพราะว่าเหมียวอ่ะมีเงินทุนน้อยอะไรแบบนี้นะคะ นี่แหละก็เลยเป็นการกำหนดสเปคหุ้นให้กับตัวเอง ให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการเทรดหุ้นแบบไหน อย่าไปวิ่งเต้นตามชาวบ้านเขานะคะ เพราะว่าฝีมือเรายังไม่ถึงกับคนที่เขาบอกเรามาว่าเฮ้ยซื้อหุ้นตัวนี้สิเข้าหุ้นตัวนี้สิอะไรแบบเนี้ยเขาไม่ได้บอกเราหมดไงทุกคนเขาบอกแค่ว่าเข้าตัวนี้สิซื้อตัวนี้สิแต่เขาไม่ได้บอกว่าเทคนิควิธีการกลยุทธ์เนี่ยทำยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีใครมานั่งบอกเรานะคะเหมียวก็เลยถอยมาตั้งสตินะคะกำหนดสเปคหุ้นว่าต้องเป็นหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลนะ ดัชนีเซ็ต50 SET 100 SET HD เท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าหุ้นทั้ง 3 ดัชนีนี้เหมียวจะเข้าไปเก็งกำไรนะเหมียวก็จะคัดเลือกมาในแต่ละอุตสาหกรรมในแต่ละ sector อะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มกับหุ้นนั้นๆนะคะ ไม่ว่าหุ้นนั้นจะเป็นหุ้นที่เราจะถือไว้กินปันผล หรือว่าหุ้นนั้นๆเราจะถือ ยาวอะไรแบบเนี้ยเหมียวชอบนะคะ ชอบหุ้นใหญ่ๆโดนเทลงมาลึกๆเนี่ยเวลาเราทำการบ้านอ่ะคือทำครั้งเดียวอ่ะได้2ต่อ ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว ประมาณว่านะคะทำการบ้านครั้งเดียวในหุ้นตัวเดียวอ่ะตอนที่เขาหลุดร่วงลงมาเยอะๆอย่างพอร์ตออมเนี่ยตัวเนี้ยตัวเดียวกันเนี่ยหุ้น A เนี่ยเขาหลุดร่วงลงมาเยอะๆตอนต้นรอบแล้วเนี่ยหาจังหวะออมนะคะไว้กินปันผลระยะยาว แล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งนะคะตัวเดียวกันนี่แหละหุ้น A เนี่ยเขาหลุดร่วงลงมาเยอะๆเนี่ยหาจังหวะเข้านะคะเข้าเก็งกำไร พอเขาวิ่งขึ้นมาเนี่ยเราก็ทยอย take profit แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสไตล์การเทรดหุ้นของเหมียวนะคะรักพี่เสียดายน้องเลือกไม่ได้ว่าจะเก็งกำไรหรือว่าจะออมดีนะคะ ก็เลยเปิดเป็น 2 พอร์ตซะดีกว่านะคะแต่ว่านะคะต้องมีวินัยในการลงทุนด้วยนะคะทุกคนต่อมาค่ะข้อที่3นะคะก็คือว่าหุ้นที่เรากำหนดสเปคมาหุ้นที่เราถือที่เราซื้อเอาไว้เนี่ยจะต้องอดทนรอให้ได้นะ อดทนรอให้ได้ยังไงก็คืออดทนรอตอนที่เขาหลุดร่วงลงมาลึกๆแบบนี้แหละค่ะ ถ้าสังเกตได้นะคะเหมียวจะยก case study หุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวเลยตอนที่แบบเขากำลังวิ่งขึ้นมาแบบกลางรอบท้ายรอบแล้วแบบเนี้ยเหมียวจะไม่เข้านะคะ จะไม่เข้าเด็ดขาดนะคะ รออดทนรอให้เขาหลุดร่วงลงมาลึกๆก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้า ในระหว่างเนี้ย1เราก็อาจจะเก็บเงินไว้ในพอร์ตก็ได้ทุกๆ สิ้นเดือนนะคะ ถ้าเป็นบัญชี cash balance เนี่ยทางโบรกเกอร์เขาก็จะคำนวณดอกเบี้ยให้กับเรา แต่อีก way นึงก็คืออาจจะไปหาหุ้นเหลื่อมล้ำในระหว่างเนี่ยที่ตัวที่เขาวิ่งอยู่เนี่ยเราไม่เข้า เราก็ไปมองหาหุ้นในดัชนี SET 50 SET 100 SET HD นะคะในอุตสาหกรรมอื่น sector อื่นที่เขากำลังแบบโดนเทหลุดร่วงลงมาเยอะๆพร้อมตลาดเนี่ยหาจังหวะเข้าเก็งกำไรเนี่ยเหมียวก็จะแบบเทรดหุ้นเหลื่อมล้ำหุ้นวนไปวนมาแบบเนี้ยคือเหมียวอะลองผิดลองถูกมาเยอะมากนะคะกว่าจะค้นพบนะคะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการลงทุนแบบไหนนะคะ อันเนี้ยทุกคนก็ลองนำไปปรับดูนะคะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับการเทรดหุ้นสไตล์ไหน หุ้นปั่นหุ้นกระแสหุ้นแรง หรือว่านะคะหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผล หุ้น growth หุ้นเติบโตแล้วอะไรแบบเนี้ยสามารถไปศึกษาได้ที่เว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 ก็คือการจำกัดความเสี่ยงในพอร์ตของตัวเองนะคะ วิธีการจำกัดความเสี่ยงของพอร์ตเหมียวยังไงนะคะ 1. เหมียวจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมพัฒนาความรู้ในตลาดหุ้นนะคะ ทุกๆวันนะคะ อย่างน้อยๆในแต่ละวันเนี่ยต้องได้ความรู้ใหม่ๆจากตลาดหุ้นเข้ามาค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นข่าวก็ตามนะคะ หรือว่าการอัปเดตธุรกิจของหุ้นที่เราถืออยู่หุ้นที่เราเก็งกำไรอยู่หุ้นที่เราแบบ จับตามองอยู่หุ้นที่เราทำการบ้านไว้อยู่อะไรแบบเนี้ยหรือแม้กระทั่งไปศึกษาบนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นะคะ บางครั้งนะคะความรู้ back to basic อ่ะก็คือ basic เบื้องต้นเลยอ่ะมันทำให้พื้นฐานทางด้านการลงทุนของเราอ่ะ มันเพิ่มพูนมากขึ้นนะ มันหนักแน่นมากขึ้นนะทุกคน มันทำให้เรามีสติมากขึ้นนะคะ รวมถึงเหมียวก็จะไปอัปเดตเวลาหุ้นใหญ่ๆต่างๆเนี่ยเขามา Opp Day นะคะบนตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเหมียวก็จะไปนั่งฟังนะหุ้นบางตัวที่เหมียวสนใจมากๆอ่ะเหมียวฟังขั้นต่ำ3รอบนะกว่าจะ get กว่าจะเข้าใจนะคะแล้วก็ฟังแทบจะทุกไตรมาสเลยนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วนะหุ้นใหญ่ๆบนดัชนี SET 50 SET 100 SET HD เนี่ยเขาก็จะมี Opp Day อยู่แล้วนะสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะทุกคนรวมถึงนะถ้ามีเวลานะก็จะไปดาวน์โหลดไฟล์นะคะดาวน์โหลดไฟล์งบการเงินของหุ้นนั้นๆอ่ะมากางเปิดดูว่าเอ้ยธุรกิจของเขาดำเนินมาเป็นยังไงตัวเลขเขาเป็นแบบไหนถึงแม้ว่าเราไม่ใช่นักบัญชีนักเศรษฐศาสตร์แต่ก็อยากจะรู้อ่ะคือมันอยากรู้อยากเห็นน่ะว่าธุรกิจของหุ้นที่เราถือไว้อยู่ในพอร์ตเนี่ยเขามีความเป็นมายังไงตัวเลขเขาเป็นยังไงแบบไหนอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนคืออันดับแรกอ่ะมันต้องเปิดใจก่อนว่าเรามาทางด้านนี้ไม่ใช่ว่าเราจะหวังแค่1นะคะกำไรอย่างเดียวรวยอย่างเดียวนะทุกคนถ้าเราหวังแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้เรากดดันตัวเองซึ่งเมื่อก่อนอ่ะเหมียวก็เคยคิดแบบนี้นะเข้ามาในตลาดหุ้นอ่ะอยากจะรวยอยากจะมีกำไรอยากจะได้เงินเยอะๆอะไรแบบเนี้ยแต่เราไม่ได้คิดเลยว่ามันก็มีความเสี่ยงได้เช่นเดียวกันถ้าเรานะคะไม่จำกัดความเสี่ยงไม่ศึกษาเพิ่มเติมไม่ฝึกประสบการณ์นะคะไม่ศึกษาธุรกิจของหุ้นนั้นๆก่อนที่จะไปลงทุนในแต่ละครั้งนะคะมันก็เลยเป็นจุดประสงค์หนึ่งที่เหมียวอะทำคลิปอัปเดตราคาหุ้นทำการบ้านทุกวันนะคะในเมื่อตัวเองนะคะเลือกมาทางด้านนี้แล้วก็ชอบอะมันก็เลยแบบทำให้เราอ่ะยิ่งอยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆยิ่งอยากจะศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จำกัดความเสี่ยงในการลงทุนของพอร์ตเราได้เช่นเดียวกันค่ะรวมถึงนะทุกคนการไปสัมมนาฟรีต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นของตลาดหลักทรัพย์ก็ตามนะคะโบรกเกอร์ก็ตามนะคะลองไปเปิดอีเมลดูนะคะโบรกเกอร์ใหญ่ๆส่วนใหญ่เขาก็จะส่งอีเมลเชิญเราไปสัมมนานะคะบางครั้งก็ฟรีก็มีบางครั้งไม่ฟรีก็มีแต่ว่าในการสัมมนาอบรมแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะดีกว่าไปเสียเงินลงเรียนเป็นคอร์สอะบางครั้งอะมันเสียเงินเปล่าอะคอร์สละ 2-3 หมื่นอะไรแบบเนี้ยเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยอะไรแบบนี้นะคะเราไปแบบ แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักลงทุนใหม่ๆกับโบรกเกอร์ที่เขามีประสบการณ์กับคนที่เขามีความรู้เยอะๆอะไรแบบเนี้ยมันจะแบบเป็นการเปิดโลกกว้างให้กับตัวเราเองได้ด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาค่ะข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะเราต้องยอมรับความจริงค่ะทุกคนยอมรับความจริงในที่นี้ก็คือ 1 ยอมรับว่าเราเข้ารอบนี้เราผิดแผนเราผิดพลาดนะต้องมีวินัยนะถ้าจะเป็นนักเก็งกำไรหรือว่าเป็น day trade ก็ตามเราจะต้องตั้งจุด cut loss เอาไว้ถ้าไม่ตั้งจุด cut loss เอาไว้เนี่ยเราอาจจะปล่อยหุ้นนั้นๆอ่ะเลยเถิดไปจนโอ้โห ติดฟลอร์เลยก็มีบางครั้งอ่ะคนที่เขาเป็น day trade หรือว่าเป็นนักเก็งกำไรระยะสั้นอ่ะเขาไม่ได้มาเทรดหุ้นแบบพื้นฐานดีมีปันผลแบบเหมียวไงเขาไปเทรดหุ้นแบบ ซิ่งวิ่งแรงอะไรแบบเนี้ยบางครั้งถ้าเขาไม่ตั้งจุด cut loss stop loss เอาไว้เนี่ยมันอาจจะเลยเถิดหลุดร่วงลงมาแบบติดฟลอร์ก็มีบางครั้งเนี่ยไปเจอหุ้นเน่าหุ้นเสียแบบนี้โอ้โห เป็นความผิดพลาดอย่างมหันต์ค่ะทุกคน อันเนี้ยต้องยอมรับความจริงนะคะ ยอมรับว่าเราผิดเราพลาดนะคะ แต่สไตล์ของเหมียวแล้วนะเหมียวบอกไว้เลยว่าเหมียวไม่ค่อย cut loss เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละเหมียวจำกัดความเสี่ยงของเหมียวเอาไว้แล้วนะ เลือกหุ้นพื้นฐานดีหุ้นมีปันผลอยู่แล้ว อย่างน้อยๆเนี่ยตอนที่เหมียวถือจากราคา 15 บาทลงมาเหลือประมาณ 8-9 บาทเนี่ย เหมียวหาจังหวะเข้า แต่เขาลงมาหนักกว่านั้นอีกลงมา 5 บาทแบบเนี้ย ถามว่าเหมียวขายหรือเปล่าเหมียว cut loss หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคือเหมียวอ่ะไม่ค่อย cut loss เท่าไหร่นะคะ เพราะเหมียวเลือกกำหนดสเปคหุ้นเอาไว้แล้ว ถ้าฉันเข้าในราคาเนี้ยแล้วผิดพลาดนะคะ ฉันจะต้องยอมรับความเสี่ยงยอมรับความจริงให้ได้ และเงินเย็นฉันต้องรอได้นะ ว่า พอร์ตจะติดลบและในระหว่างเนี้ยฉันรอเงินปันผลได้ รอให้ราคาหุ้นกลับตัวขึ้นมา ฉันค่อย take profit อะไรแบบเนี้ยคือเหมียวอะพยายามลองผิดลองถูกนะคะ มาเยอะเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทุ่มเงินแบบ all in ไปกับหุ้นตัวเดียว ไม่ได้ทุ่มเงินไปเยอะมากกับในรอบนั้นๆนะคะ แล้วแต่ในช่วงจังหวะนะคะ ซึ่งเหมียวก็จะกำหนดกฎเหล็กของเหมียวเอาไว้อยู่ก็คือ 1 ราคาไม่ได้ทุนไม่ได้จังหวะไม่ได้เหมียวก็จะไม่เข้านะคะ อันนี้คือกฎเหล็กของเหมียวเลยนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ เส้นกั้นความโลภขึ้นปุ๊บเนี่ยต้อง take นะ อย่าเสียดายนะ อย่าคิดว่าจะขายหมูนู่นนี่นั่น ถ้าคิดว่าจะขายหมูคุณต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ ยอมรับความจริงที่จะติดดอยได้ ยอมรับความจริงว่ารู้งี้ขายหมดซะดีกว่าอะไรแบบเนี้ย ถ้าผิดพลาดผิดแผนเข้าผิดจังหวะ ต้องมีวินัยในการ cut loss แล้วก็ถอยมาตั้งสติค่ะ ว่าเราทำผิดพลาดอะไรไป เราวางแผนไม่ดีหรือว่าเราศึกษาไม่ดี เราเข้าตามกระแสเข้าตามเพื่อนบอกเข้าตามข่าวบอกนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ พยายามไม่กลับไปทำแบบเดิมอีก เพราะถ้าทำแบบเดิมเนี่ยทุนก็หายกำไรก็ไม่มีขาดทุนอีกนะคะ เหมือนเราวนเวียนอยู่กับที่เดิมอ่ะ เหมือนเราเล่นการพนันอ่ะ เราเสียรอบเนี้ยเราก็อยากจะได้คืนใส่เงินเข้าไปอีก แล้วก็เสียออกมาอีก แล้วก็ใส่เงินเข้าไปอีก มันมีแต่เสียกับเสียค่ะทุกคน ถ้าเราไม่ฝึกยอมรับแล้วก็ถอยมาตั้งสติใหม่ วางแผนใหม่ดีกว่า ว่าเข้าแบบนี้มันไม่ใช่นะ เข้าแบบเนี้ยมันผิดพลาดนะ เข้าแบบเนี้ยมันท้ายรอบแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ ค่ะแล้วเหมียวก็หวังว่าเทคนิคแล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นจากประสบการณ์จริงมือใหม่เทรดหุ้นยังไงไม่ให้เสียเปรียบในวันนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆคนค่ะ ก็ฝากทุกคนค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย